สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มากันที่วันพุธนะคะเหลือกันอีก 2 วันเท่านั้นก็จะเสร็จแล้ว มากันที่วันพุธ 16 ถึง 28 นี้นะจ๊ะความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรแต่จะเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะ ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะโอเคไหมเรามาดูสถานการณ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ อาจจะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต หรือเป็นไพ่เป็นการเตือนด้วยเป็น guideline บอกแล้ว นะคะ ถ้าเรามีแนวทางของชีวิตในการดำเนินชีวิตระวังในสิ่งที่เราควรระวังใช้ชีวิตอย่าประมาท เราก็อาจจะอยู่รอดได้โดยปลอดภัยกับ สถานการณ์ปัจจุบัน <laughs> ในด้านของความรักเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน จริงๆความรักอ่ะไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตค่ะ ความรักมันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่งานเงินไม่มีไม่ได้นะจ๊ะอ่ะไพ่ใบแรกนะคะ เอาเรื่องงานเงินก่อนนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เงินก้อนโตๆหรืออยากได้เงินก้อนโตๆเงินเป็นแสนเลยนะจะเอาเงินไปทำอะไร ถ้ามีหนี้สินก็ยังต้องลำบากเพราะหนี้สินยังเคลียร์ไม่ได้ ยังต้องรอไปสักระยะระยะหนึ่งนะจ๊ะ คือต้องรออย่างเดียวแหละ การใช้เงินก็ให้ระมัดระวังหน่อยละกัน ในหนี้สินในเงินทองที่ต้องใช้ เงินทองของต้องมี ไม่มีก็เดือดร้อน ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการใช้เงินระวังแผนสำหรับการทำบัญชีกับค่าใช้จ่ายดีๆนะจ๊ะ เพราะว่าเงินที่ต้องใช้มันมีเยอะแหละ แต่รายรับกับรายจ่ายก็ไม่ค่อย balance กันสักเท่าไหร่นะจ๊ะพุทธจ๋า มีเกณฑ์ของการเดินทางค่ะ การเดินทางการโยกย้าย ย้ายแผนกย้ายบ้าน ย้ายงานย้ายการหรือว่าย้ายไปไหนไปไหนอะย้ายถิ่นฐานก็ได้ ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด บางคนอยู่ในกรุงเทพแล้วทำงานแล้ว มันไม่ balance กับชีวิตคุณเลย คุณก็มีเกณฑ์จะย้ายไปอยู่ ต่างจังหวัดย้ายไปอยู่กับครอบครัว การย้ายยกย้าย หรือในบางคนต้องเสียเงินเสียทองไปกับการต่อเติมบ้าน built in หรือบ้านต้องต่อเติม เพราะว่ามันชำรุดทรุดโทรมเสียหาย อารมณ์ประมาณนั้น Knight of Pentacles เนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของการทำงานที่ไปแบบเรื่อยๆ ช้าๆ ไม่หวือหวา แต่ว่า ถามว่ามันยังมั่นคงอยู่ไหม ถ้าคุณคิดว่าในสถานการณ์ของคนที่ยังต้องอยู่ ก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะมี ลักษณะของการเดินทางไปสู่เป้าหมายค่อยๆไปแบบช้าๆอย่างที่บอก งานที่ทำมันมีความมั่นคงแต่มันไม่ได้หวือหวาแบบได้เงินเยอะมากมาย บางคนอาจจะได้สมบัติ อาจจะได้ มรดกตกทอดเป็นที่ดิน เป็นเงินก้อนโตๆจากมรดกตกทอดก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือคุณอาจจะกำลังมองหาลู่ทางของการทำมาหากินที่เพิ่มขึ้นก็ได้ไปร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อน หรือไป ลงขันทำอะไรสักอย่างร้านค้าอะไรก็ได้เป็นร้านค้ากับเพื่อนหุ้นส่วน partner ก็ได้เหมือนกันแต่การลงทุนลงแรงอะไรไปนั้นถามว่ามันจะได้ผลสำเร็จ ลงไปแล้วมันจะรวยเลยไหมไม่ต้องใช้เวลานิดนึง ต้องใช้เวลาต้องรอดูสถานการณ์นิดนึงไม่ใช่ว่าลงไปแล้วรอความแบบคนเราลงทุนไปก็รอผลตอบแทนใช่ป่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ได้ผลตอบแทนสูงมากขนาดนั้นแต่ใช้เวลานิดนึงเพื่อจะสร้างสมประสบการณ์แล้วก็เพื่อให้ ต่อยอดในการลงทุนนั้นได้ นะจ๊ะ ในเรื่องของความรักเหรอในเรื่องของความรักมองไม่เห็นเลยอ่ะพุทธจ๋า ความรักไม่มีแล้วเหรอ ความรักความรักความรักเจ้าค่ะอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว <laughs> ความรักทำไมมันเป็นอย่างนี้มีความรู้สึกรักเขาชอบใครก็ตามเหมือนเราทุ่มนะทุ่มเท ความรักบางทีก็ไม่ได้อยากได้แล้ว มันเหมือนกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่คุณเจอมาในอดีตค่อนข้างจะส่งผลกับชีวิตของคุณทำให้คุณต้องทุกข์กายทุกข์ใจ ยังรอคอยอยู่ เหมือนเมื่อไหร่หนอฟ้าจะส่งคนที่เป็นคนของเรา เราจะได้เจอความรักที่มั่นคง มีไหมมีไหมที่ผ่านมาอาจจะวิ่งตามความรักทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจและไม่ได้อะไรขึ้นมาการพัฒนาช้ามากหรือว่า มันอยู่ในปัจจัยของการ ความรักที่เป็นทางไกลได้เจอกันน้อยได้คุยกันน้อยไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่เฝ้ารอหรือในบางคนเป็นโสดอยู่ก็เฝ้ารอสถานการณ์ความรักว่า เมื่อไหร่หนอจะมีคนมาหยิบยื่นไมตรีหรือความรักดีๆให้ บางคนอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมาหรือเลิกมานานแล้วแต่ว่าก็ยังรอคอยสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ ความรักมองไม่เห็นเลยนะมีรู้สึกว่ารักใครนั่นแหละ เวลามีแฟนเหมือนไม่มีไม่รู้จะมีทำไม เรามีแฟนเหมือนเราก็มันไม่ได้เติมเต็มมันดูเหนื่อยๆนายๆมันดูไม่มีความสุขหมด passion หมดอารมณ์ความต้องการความปรารถนาหรืออาจจะมีสิ่งต่างๆเข้ามารุมเร้าคุณมากไปจนทำให้คุณรู้สึกว่า เราไปโฟกัสกับเงินดีกว่าไหมความรักมันกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ยพุทธ ไหนดูสิ อากาศเปลี่ยนอีกแล้วอากาศเปลี่ยนอีกแล้วระวังเรื่องของความเจ็บป่วยด้วยนะจ๊ะโอเค บางคนไปนิ่งๆไปอยากไปบวชละไปถือศีลไปกินเจหรืออยากหลุดพ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดมากแค่ไหนเจอสถานการณ์ที่เอาตัวรอดยากน่าอึดอัดก็กำลังคิดหาทางหาคำตอบให้กับตัวเองบางคนอยากมีบ้านค่ะอยากซื้อบ้านหรืออยากได้ฐานะการเงินที่เกิดความมั่นคง ถ้าคุณอยากซื้อบ้านก็ยังรอไปก่อนเนาะออกไปรอไปนิดนึงนะจ๊ะ ความหวังใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นค่ะรอนิดนึงนั่นแหละ ลองหันไปมองสิ่งที่ในอดีตที่ผ่านมาด้วย มาว่าไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเราจะทำหรือไม่ทำอะไรลองมองดูว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเรายากลำบากเพราะอะไรเพราะการทำของเราหรือเปล่าหรือเพราะคนอื่นทำให้เรายากลำบากเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มทบทวนตัวเองแล้วนะจ๊ะแล้วก็ความหวังต้องตั้งความหวังหรือต้องตั้งเขาเรียกว่าคนเราในชีวิตของคนเราก็ตามนะคะถ้าทำงานไปเช้าชามเย็นชามเช้าชามเย็นชาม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 อย่างเงี้ย ชีวิตมันจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในทุกๆชีวิตถ้าคนเราตั้งเป้าหมายกับชีวิตแล้วทำทุ่มเทเต็มที่กับงานกับการกับความรักความรักเนี่ยบางทีก็อย่าไปทุ่มเต็มที่นักเพราะว่า ความรักเนี่ยเราจะเอาชีวิตของเราทั้งชีวิตเอาความสุขของเราทั้งความสุขไปฝากไว้ให้กับคนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาทำให้เราเขาไม่ทำตามที่เราต้องการแล้วเราไม่มีความสุขอย่าเอาชีวิตของคุณอย่าเอาความสุขของคุณไปฝากไว้กับคนอื่นเพราะเราสามารถจะทำตัวให้เรามีความสุขมันอยู่ที่แนวคิดมันอยู่ที่การกระทำของเราล้วนๆเลยเพราะฉะนั้น ตั้งความหวังค่ะตั้งความหวังคุณอาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์บางคนอาจจะตกงานอยู่และได้งานใหม่ๆขึ้นมานะคะบางคนได้งานแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ช่วงเวลาแห่งความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ช่วงเวลาแห่งการมีปัญหา หลายๆอย่างเข้ามานั่นแหละสิ่งที่คุณต้องทำคือฝันให้ไกลและไปให้ถึงนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของคุณในด้านความรักอาจารย์มองไม่เห็นสักเท่าไหร่จริงๆนะหรือคุณอาจจะกำลังรอคอยก็ได้ รอคอยความรักรอคอยความรัก รอคอยคนที่จะมาแต่งงานหรือในบางคนมีเกณฑ์ของความตั้งความหวังในเรื่องของการแต่งงานชีวิตครอบครัว อารมณ์นี้ นะจ๊ะ ไม่มีอะไรโดดเด่นจริงๆนะ ไม่มีอะไรโดดเด่นมากเลยในเรื่องของความรัก เหนื่อยนะรู้สึกมีความเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน รู้สึกเป็นอะไรที่คุณอาจจะมีหน้าที่ที่ต้องแบกรับมีหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบจนไม่อยากได้ใยดีกับเรื่องของความรักละเพราะในบางคนก็เบื่อเบื่อในนายเซ็งเซ็งรักไม่ดีก็ไม่อยากมีแล้วอารมณ์นั้น หรือในบางคนอาจจะกำลังเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตนะ โอเคไหมคนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นราศีกันราศีธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็กุมค่ะ ไปดูเขาคนนั้นของคุณกัน ไปดูคนที่คุณรักกันค่ะใครกันหน้าคนที่คุณรักเนี่ยไปดูชีวิตเขากัน คนที่คุณรัก ห้าเหรียญไพ่ของคุณก็ขึ้น5เหรียญมาเป็นพลังงานข้างๆส่วนตัวเขาเป็น5เหรียญที่อยู่ตรงกลางเลย ความรักความรักเจ้าค่ะ เดี๋ยวนะโอ้คุณไปดีลกับคนที่เขามีความโสดความมั่นใจดูนิ่งดูเย็นชาไร้ยังมีตัวเลือกค่ะ ดูนิ่งคุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ในความรักในชีวิตของเขาอาจจะต้องการเงินค่ะต้องการเงินต้องการความโสดต้องการอยู่คนเดียว อาจจะขาดแคลนอยากได้คน support ดูแลก็ได้ วิ่งตามสถานการณ์การเงินของคนที่คุณรักเขาไม่ดีเท่าไหร่ไพ่สลับกันได้และเขายังไม่ได้ เลือกใคร6เหรียญเป็นลักษณะของการที่ ใครคนหนึ่งทุ่มเทแต่ใครคนหนึ่งยังคุยไว้หลายๆคนเผื่อไว้เลือก ยังไม่ได้ตอบรับกับความสัมพันธ์นี้ เป็นการคุยเป็นการเอาไว้เลือกเอาไว้เป็นช้อยเขายังทำตัวเป็นโสดสถานะเขายังไม่ให้ใครทั้งนั้นค่ะ เขาพยายามจะเดินไปข้างหน้าอีกอย่างหนึ่งคนคนนี้อาจจะมีความรักและกลัวความเจ็บช้ำก็ได้อดีตที่ผ่านมาเจอเรื่องราวของความรักที่เป็นเติร์ดหรือเจอการอกหักเจอการถูกทำร้ายถูกแทงข้างหลังมาเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าการอยู่คนเดียวตรงนี้มันดีกว่า อยากอยู่คนเดียวเขาไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่และพอใจที่จะอยู่คนเดียวพอใจที่จะโสด พอใจที่จะ จะไม่อยากถ้ารักน่ะมันมีไหมดูแล้วมัน เฉยๆนิ่งๆยังไม่ใช่อ่ะ คือคนเราอะถ้ารักกันนะมันดูแป๊บเดียวมันก็รู้ว่ารัก แต่ถ้ายังไม่ใช่หรือกักกักดูกันไปก่อนเนี่ยแสดงว่ายังไม่ได้รักอารมณ์เนี่ย เขาอาจจะอดทนอดกลั้นกับสิ่งยั่วยุต่างๆก็ได้เพราะไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของคนที่อดทนอดกลั้นกับสิ่งยั่วยุอะไรที่เป็นการยั่วยุล่ะ รักอยากมีแต่ก็ กลัว ใครเข้ามาคุยก็คุยได้แต่ว่ายังไม่ให้ความชัดเจนเพราะว่ากลัวทุ่มอกทุ่มใจแล้วมันจะเจ็บช้ำอีกลักษณะของไพ่แบบนี้นะคะหรือคุณอาจจะเขาอาจจะอยากได้คนที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในเรื่องของเงินมากกว่าความรัก นี่คือไพ่ของเขา คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็สิงห์ อ่ะ16 ถึง 28 นี้ค่ะในปักหลังนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรพุธ Judgment ค่ะ The Sun รอไปก่อนนะถ้าคุณอยากจะได้คนที่ The Sun ถ้า ในที่ผ่านมาเป็นความรักที่เขายังไม่เลือกคุณหรือคุณยังไม่ได้เลือกเขาถ้าคุณยังไม่รีบนะก็รอรอรอดีๆไปก่อนคุณจะได้คนที่มีความรู้สึกที่ เห็น ตรงกันเขารักคุณและคุณรักเขาแล้วก็จะได้คนที่คุณแบบถูกอกถูกใจสามารถเป็นคู่ชีวิตได้บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณเกิดปัญหาดราม่ากับชีวิตหรือคิดมากเรื่องอะไรก็ตามพยายามตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปตัดความไม่สบายใจตัดความรู้สึกที่แย่ๆออกไปให้หมด แล้วคุณจะได้รับสิ่งใหม่แต่ซันมารอแล้วจ้ะ ถ้าอยากมีความสุขบางความสุขบางทีก็ต้องตัดเรื่องราวที่เป็นปัญหาไม่ต้องเอาทุกอย่างในชีวิตมาคิดทุกอย่างอะไรที่ผ่านไปแล้วมันก็คือผ่านไปอะไรที่เราไปรักเขาแล้วเขาไม่รักเราก็จะไปอยู่มัน คือคนเราต้องมีความเห็นพ้องต้องกันต้องมีความเกื้อกูลกันในเรื่องของความรักถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียวเราเป็นฝ่ายคุยก่อนบอกก่อนช่วยเหลือก่อน เราก็จะโดน ความรักเล่นงานได้นะจ๊ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรักเนี่ย เขาปิดกั้นคุณนะเขาไม่ค่อยเต็มใจจะรักเหรอเขาไม่ให้สถานะด้วยมันไปกันแบบดูเบื่อเบื่อนายๆบางคนอาจจะออกการเบื่อเบื่อนายๆกันไปไปกลับกลับแล้วก็มีปัญหากันอยู่เนืองๆเขาคิดยังไงโอ้ยเขายังมีใครซ่อนไว้คุณยังเป็นแค่ตัวเลือกค่ะ จริง ใช่ คุณยังเป็นแค่ตัวเลือกคุณยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เขามองว่าจะสามารถชัดเจนได้ บางคนอาจจะอยากได้ความช่วยเหลือมากกว่าความรักรักไม่เอาเอาตังอะไรเงี้ย เขามองคุณยังไง ข่าวถ้วยหรืออาจจะในหนึ่งเขาอาจจะมองว่าคุณก็มีคุณสมบัติครบถ้วนหรือมีความยังไม่มีความจริงใจในความสัมพันธ์มากนักไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ยังมีกันไว้ ไปไปกลับกลับรู้ข่าวสารรู้ข่าวสารแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วพัฒนาช้า มันเบื่อหน่ายมันเหมือนความสัมพันธ์ของคุณ มันเกิน ถึงจุดขีดสุดแล้วมั้ง มันหมด passion แล้วอะ มันหมดอารมณ์ หมดความต้องการหมดความอยากได้ แล้วเนี่ย คุณอาจจะดีลกับพฤษภค่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะพุทธจ๋าเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขามีเด็กเข้ามาเหรอ ความสัมพันธ์ใหม่ๆใช่เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ยังไม่ต้องการอะไรมากหรอก มองแล้วเนี่ยมองแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่โอ้ ถ้าคุณรวยเขาก็อยากได้ความมั่นคงอ่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้เขายังอยากดูกันไปก่อนศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน อยากจะมีตัวอยากจะทำตัวที่แบบยังไม่ได้ชัดเจนอาจจะเป็นแค่คนคุยอาจจะเป็นถึงอาจจะบางคนเป็นแฟนกันแล้วแต่พอมาในจุดหนึ่งแล้วมันเบื่อหน่ายกันไปแล้วอยากมีตัวเลือกอยากให้ชีวิตมั่นคงก่อน อยาก ดูกันไปก่อน ว่าคนคนนี้สามารถเป็นแม่ของลูกฉันได้ไหม หรือคุณเป็นความมั่นคง เป็นความมั่นคงเป็นความรักที่ดีเป็นการเติมเต็มที่ดีเหมาะสมกับการที่เขาจะเอาไปเป็นแม่ของลูกไหม อารมณ์เนี่ย ดูไปก่อน ใจเย็นๆ เขาจริงใจกับคุณไหม พุทธ เขาจริงใจกับคุณไหม เขาคนนี้จริงใจไหมคะ The Devil ใครบางคนซ่อนรัก รักที่ซ่อนเร้นไว้ตัดกันก็ไม่ได้อยู่กันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกมีปัญหากันบ้างทะเลาะกันบ้างห่างไกลกันไปบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ขาดกันแค่นั้นเองใช่ ความรักที่ยังไม่ได้เลือกกันนะเลือกไม่ได้จริงๆใครบางคนแอบซ่อน คนคุณสองคนไม่ได้มีคนแค่สองคนตัวคุณเองอาจจะมีคนอื่นซ่อนอยู่หรือตัวเขาเองอาจจะมีคนอื่นซ่อนอยู่นะจ๊ะ ไปดูดีๆคุณอาจจะดีลกับ มังกร เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action ในความสัมพันธ์นี้กับคุณอย่างไร The Sun อยู่กันก็อยู่อาแม่จ้า Justice บางคนมีเรื่องของกฎหมายขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความการจัดการในเรื่องของธุระของตัวเองให้เสร็จสิ้น เขาจริงใจกับไม่ใช่เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ เขาจะทำอะไรไหมเขาจะ take action อะไรถัดจากนี้ไปการ take action ของเขาไม่ปรากฏเลย ไม่อะ take action อะไรก่อนจะทำอะไรเขาจะคิดตัดสินใจ ให้รอบคอบในความสัมพันธ์ ในบางคนเขาบอกว่าถ้ามันเหนื่อยมากนักก็ต่างคนต่างแยกย้ายก่อนไหมห่างกันสักพักไหมหรือว่าเราจะห่างกันตลอดไปเลยดีไหม ไม่อยากจะมาโฟกัสกับเรื่องของความรักแล้วความรักที่มันเหนื่อยเหลือเกินเครียดเหลือเกินทุกข์เหลือเกินหวาดระแวงเหลือเกินอย่างเนี้ย คุณอาจจะดีลกับ Justice มันเคยเป็นความสุขนั่นแหละมันเคยเป็นความสุข อีกฝ่ายหนึ่งเติมเต็มแต่อีกฝ่ายหนึ่งเติมไม่เต็ม คนที่คุณรักอาจจะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วในบางคนนะเดินออกแล้ว ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณนะ ดูเชิงกันไปก่อนดีไหมระยะห่าง ความแตกต่างระหว่างสถานะฐานะ เขาอาจจะมีคนเข้ามาด้วยมีการดูใจเขาอาจจะอยากเดินไปแล้ว จริงๆด้วยบางคนอยู่ในที่ทำงานเดียวกันแต่อยู่ใกล้ก็เหมือนไกลบางคนไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันยิ่งอยู่ไกลยิ่งห่างไกลออกไปทุกทีทุกทีทุกทีมีความแตกต่างกันมากแล้วก็มีความดื้นรั้นมีเขาเรียกว่ามีความคิดและเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง เลยทำให้ความสัมพันธ์ยากจะพัฒนาแล้วล่ะ สิ่งที่ทำได้ก็คงจะเป็นอะไรรู้ไหม คงจะเป็นลักษณะของการทำใจแล้วล่ะว่าคนคนนี้คง ไม่ได้สุขสมอารมณ์หมายอีกแล้ว มันมองดูแล้วในพุทธจ๋ามันมองดูแล้วแบบ มันเหนื่อยล้า มันไม่ไหวกันแล้ว มันถึงทางตันแล้ว มันคงปรับกันไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์นี้ ขอไพ่แนะนำหน่อยขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำบอกหาตัวช่วยค่ะ อะไรก็ตามในความรักความสัมพันธ์ ถ้าทางที่คุณเดินไป ถ้ามันไม่ใช่ก็เปลี่ยนเส้นทางที่จะไปซะ ยอมรับในความเป็นจริง ยอมรับในโชคชะตา ปฏิเสธได้อะไรก็ปฏิเสธ ให้ระวังเรื่องของสุขภาพ ล้มหมอนนอนเสื่อเป็นโควิด ติดไซนัส อะไรแบบนี้มันก็ไม่ถึงขนาดรุนแรงนะ แต่ว่าช่วงนี้ห่างไกลจากผู้คนเรื่องโควิด นิดนึง สุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ย สิ่งที่คุณต้องควร ดูแลคือตัวของคุณมากกว่าคนอื่นนะ ตัวของเราใจของเรา เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้เรามีปัญหา ใครยืมตังก็พยายามอย่าให้ รู้จักปฏิเสธคนอื่นบ้าง อย่าทำตามแต่คนอื่นต้องการโดยที่เราไร้ซึ่งนะซึ่งความสุข บางคนแม้อยู่ในชีวิตที่ทำเพื่อคนอื่น ไม่ทำก็ไม่สบายใจ ทำก็ไม่สบายใจ เลือกที่จะไม่ทำไม่เจ็บตัวน่าจะดีกว่านะจ๊ะ อะไรก็ตามถ้ามันถึงทางตัน ก็หมดหนทางแก้ ถ้าใช่คือใช่ ประตูบานเก่าจะปิดไป ประตูบานใหม่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ โอเคไหม ยอมรับโชคชะตาของคุณซะ บางทีถ้ามันหมดเวรหมดกรรมหรือหมดสัมพันธ์บุญกันแล้ว ถึงเวลาไปอะไรก็รั้งไม่อยู่ แต่ถ้าคนที่ใช่ก็จะมาเอง นี่คือไพ่แนะนำของคุณ <coughs> วันพุธ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ